เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองไทยดีๆนะครับกับผมจักรพันธ์จักรพลครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดนครพนมครับซึ่งจังหวัดนครพนมนั้นมีความโดดเด่นในเรื่องของการคมนาคมซึ่งจะเป็นการเชื่อมโยงทางการค้าการลงทุนรวมถึงการท่องเที่ยวด้วยครับ และในอนาคตอันใกล้ที่จังหวัดนครพนมแห่งนี้จะเป็นศูนย์กลางและเป็นประตูเชื่อมเศรษฐกิจสู่ประเทศในอาเซียนนะครับ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจในการลงทุนในอนาคตครับ รายการเมืองไทยดีๆวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูความพร้อมและการเตรียมตัวของชาวจังหวัดนครพนมครับในการที่จะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้มาดูกันว่าภาคเอกชนจะมีแนวทางในการปรับตัวรวมถึงมีข้อเสนอแนะดีๆอย่างไรกับการรองรับนักท่องเที่ยวนักธุรกิจที่จะหลั่งไหลเข้ามาสร้างการเจริญเติบโตทางด้านการลงทุนการค้าที่เมืองแห่งความสุขริมฝั่งโขงแห่งนี้กันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณธนพัฒน์ทีฆธนานนท์นะครับซึ่งท่านเป็นประธานหอการค้าจังหวัดนครพนมวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของภาคเอกชนที่มีการปรับตัวแล้วก็มีการเตรียมตัว ในการรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษในจังหวัดนครพนมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับภาพรวมของทางเอกชนในการรับมือกับ เขตเศรษฐกิจพิเศษในจังหวัดนครพนมครับ
ครับผมเรียนว่าในภาคของเอกชนนะครับเราพัฒนาอย่างคู่ขนานนะครับในส่วนของเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยเป็นการพัฒนาระหว่างภาครัฐ
ครับ
ร่วมกับภาคเอกชนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราในฐานะท้องถิ่นในจังหวัดนครพนมนะครับเราอยู่ในช่วงเวลาที่เรากำลังพัฒนาตัวเองแล้วก็ปรับตัวเพื่อรองรับคนที่จะเดินทางเข้ามาในจังหวัดนครพนม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็จะมี2กลุ่มกลุ่มหลักๆคือนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนในจังหวัดนครพนมและอีกกลุ่มหนึ่งก็เรามีความเชื่อว่านครพนมเราเองเป็นเมืองรองที่เป็นเมืองรองสำหรับท่องเที่ยว ครับ
คาดว่าธุรกิจประเภทไหนที่ชาวจังหวัดนครพนมควรจะปรับตัวแล้วก็รองรับในการเกิดขึ้นครับ
ครับแน่นอนครับธุรกิจบริการวันนี้เนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่า พี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเราเนี่ยต้องการงานบริการเป็นหลักนครพนมเองเรามีการเตรียมการเรื่องการบริการอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ เริ่มต้นตั้งแต่ร้านผู้ประกอบการรายย่อยนะครับร้านกาแฟคาเฟ่ร้านอาหารรวมไปถึงผู้ประกอบการโรงแรมครับ
ครับ ก็มีการปรับตัว
ครับ
เพื่อที่จะรองรับกับเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จะเกิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วในอนาคตอันใกล้เนี่ยครับเมื่อเกิดการลงทุนเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างกับจังหวัดนครพนมครับ
แน่นอนครับผมเชื่อว่าจังหวัดนครพนมเราเองจะมีประชากรแฝงที่มากขึ้นรวมไปถึงประชากรคนนครพนมที่เดินทางไปทำงานในจังหวัดอื่นๆนะครับก็จะกลับมาอยู่ที่บ้านเรา
ครับ
นั่นหมายความว่าการพัฒนาของจังหวัดนครพนมเนี่ยจะพัฒนาอย่างคู่ขนานนะครับทั้งนโยบายของภาครัฐและภาคเอกชนเอง
ครับความโดดเด่นที่มีในจังหวัดนครพนมอะครับ
ครับ
คิดว่ามันคืออะไรครับ
ในเชิงของการท่องเที่ยวก่อนนะครับก็เรามีการท่องเที่ยวในเชิงพุทธศาสนาแน่นอนครับองค์พระธาตุพนมที่มีประวัติยาวนานกว่า 2,000 ปีนะครับรวมไปถึงองค์พญาศรีสัตนคราชของเราหรือว่าพญานาคที่ตอนนี้คนเนี่ยกราบเคารพบูชาอย่างต่อเนื่องนะครับผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์2สิ่งนี้ก็เป็นหนึ่งในแมกเนตหลักที่ทำให้คนมานครพนม ต่อเนื่องจากสิ่งนี้นะครับเรามีพลังบวกครับก็คือวิวทิวทัศน์ที่เป็นแม่น้ำโขงของเรา ซึ่งแม่น้ำโขงของเราเนี่ยเรามีวิวเป็นแม่น้ำ และภูเขาไปด้วยกันนะครับ
ครับ
ทำให้บรรยากาศในจังหวัดเราเนี่ย ค่อนข้างดี
อื
ครับ
ม
มากกว่านั้นก็คือว่าเรามีเส้นทางวิ่งหรือเส้นทางจักรยานนะครับตั้งแต่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นะครับยาวไปจนถึงอำเภอธาตุพนม
ครับ
โดยที่ เส้นทางนี้เนี่ยเราไม่มีถนนตัดผ่าน ครับ
ก็ทำให้เป็นจุดที่น่าสนใจของในจังหวัดนครพนม ใช่ไหมครับก่อนหน้านี้จังหวัดนครพนมเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ครับที่ผ่านมาเนี่ยช่วง10 ปีให้หลังนะครับ ย้อนหลังไปเนี่ยนครพนมถือว่าเป็นเมืองผ่านที่คนเดินทางมาแล้วก็มากราบไหว้องค์พระธาตุพนมเราไปแวะพักค้างคืนที่จังหวัดมุกดาหาร
อืมครับ
แต่ณวันนี้เนี่ยทิศทางก็นครพนมเริ่มมีส่วนแบ่งในการขายในพื้นที่ของลูกค้าที่แวะมาพักมานอนนครพนมมากขึ้น การปรับตัวการลงทุนเองจะเห็นได้ชัดว่าใน 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีผู้ประกอบการโรงแรมเพิ่มมากขึ้น ผู้ประกอบการร้านกาแฟ ผู้ประกอบการร้านอาหารเกิดขึ้นเรื่อยๆครับ
แสดงว่าภาคเอกชนก็มีการเตรียมตัวแล้วก็มีการรองรับกับเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จะเกิดขึ้น อย่างนั้นถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แล้วชาวจังหวัดนครพนมนะครับในเรื่องของการค้าขายควรจะปรับตัวหรือ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ครับในแง่ของการค้าขายผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเรามีมิติใหม่ในการค้าขายนะครับอย่างที่นำเรียนเมื่อสักครู่ว่าเรามีมิติของการค้าขายในรูปแบบของงานบริการมากขึ้นมากกว่าการซื้อมาขายไป นั่นหมายความว่าเราก็เตรียมตัวแล้วก็รองรับอยู่แล้วครับ
อืมครับแล้วทีนี้ในภาคของภาครัฐนะครับ อย่างมุมมองภาคเอกชนควรจะให้ภาครัฐมีการสนับสนุนเพิ่มเติมอย่างไรไหมครับ
ครับภาครัฐเนี่ยมีการสนับสนุนในส่วนของ infrastructure หลักของเมืองนะครับการพัฒนาหรือเป็นการเป็นโครงสร้างหลัก
ครับ
เรื่องงบประมาณ แน่นอนสิ่งที่ภาคเอกชนวันนี้เนี่ยเราต้องการก็คือเราต้องการองค์ความรู้นะครับในการพัฒนางานบริการของเราทำยังไงให้ บ้านของเราเนี่ยเป็น My City ย่อมๆได้ My City อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของห้องประชุมเป็นหลักแต่พูดถึงงานบริการเป็นหลักเรามีความตั้งใจอยากจะให้พี่น้องประชาชนเราเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ครับ
แล้วคิดว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจที่จะเติบโตขึ้นนะครับหลังจากที่มีเขตเศรษฐกิจพิเศษตรงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น
ครับเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับแน่นอนเราจะมีประชากรแฝงที่มากขึ้น มีธุรกิจใหม่ๆที่มารองรับกลุ่มประชากรแฝงนี้ที่เข้ามาทำงานในจังหวัดเรา
ครับ
ในขณะเดียวกันนะครับผมก็เชื่อว่าปริมาณนักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะเห็นได้ชัดว่าก่อนยุคโควิดเนี่ยครับเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดเราเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า1ล้านคน โดยเรามีงานกิจกรรมใหญ่ๆของจังหวัดเรานะครับที่เป็นแมกเนตให้นักท่องเที่ยวเข้ามาอาทิเช่นงานไหว้พระธาตุพนมนะครับงานบวงสรวงพญาศรีสัตนคราช
ครับ
ในเดือนกรกฎาคมงานไหลเรือไฟนะครับซึ่งเป็นงานผมเชื่อว่าเป็นงานระดับโลกถ้าหลายๆท่านได้มาเป็น Amazing หนึ่งใน Amazing Thailand ของเรา นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีงานปีใหม่งานเขาดาวในจังหวัดเราซึ่งเป็นงานปีใหม่ที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเพราะว่าสถานที่ที่เราจัดเนี่ยเป็นบริเวณหอนาฬิกาเวียดนามนุสรณ์
แล้วทีนี้ในเรื่องของสินค้าที่มีความโดดเด่นในการที่จะส่งออกหรือว่านำเข้าในทำเลที่จังหวัดนครพนมนะคืออะไร
ครับ ก็ผมเชื่อว่าเสน่ห์หนึ่งของนครพนมนะครับประชาชนที่นี่ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราพูดถึง3เชื้อชาติแล้วก็7ชนเผ่าในบ้านเรานะครับ3เชื้อชาติเนี่ยเราพูดถึงอะไรบ้างแน่นอนครับคนไทย นะครับประเด็นที่1ประเด็นที่2เนี่ยคนไทยเชื้อสายจีน
ครับ
ประเด็นที่3เนี่ยคนไทยเชื้อสายเวียดนาม นะครับซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยเชื้อสายเวียดนามที่อาศัยอยู่ในนครพนมเนี่ยยังมีพี่น้องที่เป็นคนเวียดนามอยู่ที่ประเทศเวียดนามอยู่นะครับการค้าขายที่เป็นการส่งออกเนี่ย
อืม
ของเราเนี่ยจะมีทั้งการซื้อมาขายไปของใช้จำเป็นทั่วไป
ครับ
นะครับพัดลมเอ่ยแอร์เอ่ยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายๆอย่าง ครับก็สิ่งเหล่านี้ผมมองว่าเป็นจุดแข็งของจังหวัดนครพนมครับ
อืมแล้วมีสินค้าอื่นๆอีกไหมครับที่
สินค้าอื่นๆก็อาทิเช่นอุปโภคบริโภคนะครับเครื่องดื่มชูกำลังก็ส่งออกจากประเทศไทยค่อนข้างเยอะครับ
ครับ อืม
ในขณะเดียวกันเราก็ไปพบว่าช่วงหลังๆนะครับนครพนมมียอดส่งออกของผลไม้เช่นทุเรียน
ครับ
ลำไยเนี่ยค่อนข้างมากกว่า ประตูส่งออกของแหลมฉบัง นะครับหมายว่าการเดินทางจากนครพนมเราเนี่ยไปถึงท่าเรือน้ำลึกที่เวียดนามเนี่ยค่อนข้างสั้นและใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ10ชั่วโมงฮะ
ครับ ครับ คุณธนพัฒน์มองอนาคตอันใกล้ของจังหวัดนครพนมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ในระยะ5ปีถึง10ปี
ในระยะ 5 ปีเนี่ยผมเชื่อว่านครพนมแน่นอนจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความสนใจจากพุทธศาสนิกชนอย่างมากนะครับ และเป็นการท่องเที่ยวเชิงครอบครัวมากกว่า มิติอย่างเช่นว่า คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเนี่ยเดินทางมานครพนมเพื่อมาสักการะองค์พระธาตุพนม แต่ว่าลูกๆหลานๆเนี่ยเดินทางมาควบคู่กันนะครับมาเที่ยวคาเฟ่มาเที่ยวบรรยากาศการปั่นจักรยานการวิ่งริมแม่น้ำโขงนะครับหลายๆครั้งเรามักจะได้ยินในสื่อนะครับว่านครพนมเป็นแชมป์อากาศดีที่สุดในประเทศ
ครับ
ติดต่อกัน7วันบ้าง10วันบ้าง15วันบ้างแต่ไม่มีเดือนไหนเลยครับที่เราไม่อากาศดีที่สุดในประเทศแปลว่าทุกเดือนเนี่ยเราจะติดหนึ่งในจังหวัดที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทยครับ
อืมเป็นเมืองสามสุข
ครับ
เป็นเมืองที่มีบรรยากาศดีผมเห็นเรื่องของ คนเริ่มรักสุขภาพเริ่มออกกำลังกายมีคาเฟ่
ครับ ครับ
มีจุดแลนด์มาร์คใหญ่ๆเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะฮะ
ครับ
ซึ่งเปลี่ยนไปจากเดิมมากแค่ไหนครับ
โอ้ผม คิดว่าเปลี่ยนไปมากๆในห้วงเวลา 5-7 ปีที่ผ่านมา เปลี่ยนไปจนหลายๆท่านที่เคยมานครพนมเมื่อ10ปีที่แล้วนะครับกลับมานครพนมใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยกลับมาแล้วผมว่าอาจจะมีตกใจเล็กน้อยนะครับว่าโอ้มันเปลี่ยนไปเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคือวิถีชีวิตของชาวนครพนมครับการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย
ครับ
slow life ของที่นี่ยังคงอยู่เหมือนเดิม
ครับผู้ประกอบการรวมถึงประชาชนชาวจังหวัดนครพนมควรที่จะเตรียมตัวแล้วก็มีการรับมือยังไง กับอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
ในอนาคตอันใกล้นะครับเราอาจจะคาดคะเนทิศทางไม่ได้เนื่องจากว่าโควิด -19 ก็ทำให้เราเปลี่ยนวิถีชีวิตไปเยอะมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่ายังมีอยู่ในคนไทยทุกคนนะครับเราจะได้ยินตั้งแต่เราเด็กๆว่าสยามเมืองยิ้ม นั่นหมายความว่าการบริการของเราเนี่ยต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอนครพนมก็เช่นเดียวกันครับเมื่อมีคนเดินทางเข้ามาเยอะ การบริการคือหัวใจหลักในการพัฒนาบ้านเมืองของเราครับ
ครับสุดท้ายนี้คุณธนพัฒน์มีอะไรอยากจะฝากไว้ให้กับประชาชนที่ แวะเวียนไปมาหรือ ตั้งใจมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมแห่งนี้ครับ
ครับผมก็ต้องขอฝากจังหวัดนครพนมให้พี่น้องชาวไทยนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับได้เดินทางมาสัมผัส ถึงบรรยากาศของจังหวัดนครพนมได้มาสักการะองค์พระธาตุพนมในจังหวัดนครพนมนะครับรวมไปถึงสักการะองค์พญาศรีสัตนคราชของเราแล้วผมเชื่อว่าท่านจะติดใจจังหวัดนครพนมครับ
ครับขอบคุณคุณธนพัฒน์เป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ
พระธาตุพนมองค์พญาศรีสัตนคราชเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่มาเยี่ยมเยือนถึงนครพนมแล้วจะต้องมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ หลังจากที่ได้ฟังความคิดเห็นของประธานหอการค้าแล้วเราจะพาไปพบกับท่านประธานสภาอุตสาหกรรมเพื่อที่จะพูดคุยกันในเรื่องของการเติบโตของเมืองอนาคตการลงทุนกับต่างชาติการเชื่อมโยงเส้นทางการเดินทางติดต่อทำการค้าที่มีความสะดวกรวดเร็วในทำเลที่ดีมากๆเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับท่านเทียมศักดิ์เวียงศรีประเสริฐนะครับซึ่งท่านเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนมครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านมาพูดคุยกันในเรื่องของแนวโน้มแล้วก็อุตสาหกรรม ในเขตเศรษฐกิจพิเศษของชาวจังหวัดนครพนมกันครับสวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับเขตเศรษฐกิจพิเศษในจังหวัดนครพนมมีการเชื่อมโยงการค้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไรบ้างครับท่าน
เขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนมผมดูแล้วเขตเศรษฐกิจจังหวัดอื่นๆนี่จะเทียบเท่าจังหวัดนครพนมไม่ได้เพราะภูมิศาสตร์จังหวัดนครพนมเป็นจุดศูนย์กลาง นครพนม ไปคุนหมิงหรือประเทศจีนก็ใกล้ไปเวียดนามก็ใกล้แล้วก็
ครับ
เศรษฐกิจของเรานี่เพราะว่ามัน เกี่ยวแก่ประเทศจีนธันวาคมปีนี้รถไฟจีนจะมาถึงเวียงจันทร์แล้ว
ครับ
และเขาจะเริ่มสร้างถนนรถไฟจากเวียงจันทร์มาคำม่วน หรือท่าแขก และจากท่าแขกไป หาดติ๋งกงบิง
ครับ
ท่าเรือบุงอ่าง เลยผมว่ามันลาวจะมีทางออกทะเลและเรานี่ก็จะเชื่อมต่อสะพานแห่งที่
ครับ
3ไปคำม่วนหรือว่าไปท่าแขกนี่จะใกล้มาก
ครับ
แค่3 กิโลแล้วก็จะข้ามไปนั่นก็ใกล้มากเลยมันจะเอื้ออำนวยต่อการสินค้าเกษตรสินค้าทุกอย่างแล้วก็เขตเศรษฐกิจพิเศษอุตสาหกรรมของเราจะเจริญ
นั่นหมายความว่าพื้นที่จังหวัดนครพนมเนี่ยคือจุด แลนด์มาร์ค
ครับ
ของทางเศรษฐกิจเลยของทางเรื่องของเศรษฐกิจพิเศษ
ครับ
แล้วก็เป็นมีความโดดเด่น
ครับ
หลายเรื่องมากเกี่ยวกับจังหวัดนครพนม
ครับ ครับ
มีเรื่องอะไรบ้างครับที่เป็นโดดเด่น
มันโดดเด่นหนึ่งพื้นที่มีเรียบแล้ว
ครับ
1,300 ไร่ถึง 1,500 ไร่มีเรียบร้อยแล้วที่ราบด้วยไม่ใช่ว่าที่สูง
ครับ
มีพร้อมแล้วเวนคืนทำอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วกรมธนารักษ์ ได้ ทำสัญญาให้บริษัท KS อะไรที่นั่นแหละ
ครับ
เพื่อ
พัฒนาตรงพื้นที่
พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษเซ็นสัญญา50 ปี
ครับในอนาคตจะเกิดการลงทุนในพื้นที่นี้ยังไงบ้างครับ ของนักลงทุน
ผมว่า เขตเศรษฐกิจเมืองนครพนมต่อมามันเป็นเศรษฐกิจที่แบบเหมือนกับทำเลทองอ่ะออกทางทะเลก็ใกล้
ครับ
นี่ไปทะเลนี่ไม่ถึง300 กิโลนี่ไปคำม่วน 3-4 กิโลและจากคำม่วนไปถึงท่าเรือวงอ่าง200 กว่ากิโล มัน ทางออกทะเลของเรามันมีพร้อมแล้ว เลยสินค้าของเรายิ่งนครพนมเป็นเมือง
อืม
เศรษฐกิจ เกี่ยวกับเกษตรเป็นหลัก
ครับ
ปลูกอะไรก็ดีเหมือนข้าวหอมมะลินี่ก็เหมือนกัน
ครับ
หอมมากครับ ส่งออกเนี่ยทางจีนทางอะไรเขาชอบมาก
อืม ส่วนใหญ่สินค้าที่ส่งออกจากทางจังหวัดนครพนมจะเป็นสินค้าประเภทไหนอะไรยังไงครับ
สินค้าเราส่งออกส่วนมากเป็นสินค้าเกษตรเพราะนครพนมส่วนมากเป็นสินค้าเกษตรเหมือนกับ ไอ้ลิ้นจี่หรือว่าข้าวหอมมะลิหรือว่าสับปะรด
ครับ แล้วในเรื่องของแรงงานที่จะเข้ามาในพื้นที่ ท่านมองว่าเป็นแรงงานประเภทไหนยังไงหรือควรมีทักษะอาชีพอย่างไรให้เหมาะกับการประกอบอาชีพในเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้ครับ
ผมว่าแรงงานของเราเดี๋ยวนี้เราพูดถึงพี่น้องแรงงานคนไทยนี่ ก็พร้อมแล้วเขาก็มีความรู้ความสามารถเขาเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งนะฮะ
ครับ
แต่แรงงานเกี่ยวแก่แรงงานที่หนักเหมือนกับก่อสร้างหรือว่าลงสีลงอะไรก็ต้องพึ่งพาอาศัยแรงงานของพี่น้อง ทางสปป.ลาวมา
ครับแล้วส่วนแรงงานไทยล่ะครับท่าน
แรงงานไทยของเรามันไปอีกประเภทหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็น ขับรถทำอะไรเกี่ยวกับขึ้นสูงขึ้นกว่านี้อีก
ครับ
หรือว่าทำเกษตรนี่เกษตรปลูกข้าวปลูกอะไรนี้ส่วนมากเราจะเอาแรงงานจาก พี่น้องสปป.ลาวมาช่วย
อืมและการปรับตัวของ อุตสาหกรรมในจังหวัดนครพนมต้องมีการปรับตัวหรือเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมครับเพื่อรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษ
เขตเศรษฐกิจพิเศษเดี๋ยวนี้เหมือนกับ พวกเราเอาสินค้าเกษตรเป็นหลักใช่ไหมครับแต่ต้องลงมีโรงงานแปรรูป ที่จะส่งออกไปนอกได้เหมือนกับข้าวหอมมะลิของเรานี่ หอมจริงๆครับเพราะดินฟ้าอากาศเอื้ออำนวยต่อข้าวหอมมะลิ
ครับ
โรงสีของเราก็ต้องพัฒนาเทคโนโลยีส่งนอก ข้าวส่งนอกนี่มันต้องคุณภาพดีเขาตรวจสอบดีแล้วเขาจึงจะซื้อ เลยผมว่าโรงงานเหมือนกับสับปะรดก็เหมือนกันเราก็ต้องมีโรงงาน แปรสับปะรดหรือว่าโรงงานแตงโมอะไรต้องมีโรงงานเพื่อช่วยในการเกษตรนี่
อืมครับแล้วส่วนของในภาคประชาชน จะได้รับประโยชน์อย่างไรกับการที่จะจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาครับท่าน
ผมว่าประชาชนพี่น้องจังหวัดนครพนมได้รับเต็มๆเลยครับ
ครับ
รับผลประโยชน์มากครับปีนี้มันสถานการณ์โควิดแต่ว่าผมว่าอีก2 ปีต่อไปนี่ เศรษฐกิจเมืองนครพนมมันจะโตมาก และมันจะเอื้ออำนวยต่อพี่น้อง เกษตรกรนครพนมเช่นทางสะดวกใช่ไหมครับพวกผลไม้เราก็ปรับปรุงเหมือนกับสภาอุตสาหกรรมในเดี๋ยวเตรียมจะ เชิญทางเกษตรเชิงอะไรมาเพื่อเราปรับปรุงคุณภาพของสมมุติว่าแตงโม
ครับ
ทำอย่างไรมัน รสหวานรสอะไรแล้วก็มีโรงงานแปรรูปของแตงโมสับปะรดก็เหมือนกันเราก็ต้องมีนักวิชาการอะไรเหมือนกับประสานกับทางม.นครพนมเอานักวิชาการมาวิจัย
อืมครับ
ทำเบียร์สับปะรดมั่งทำไวน์สับปะรดมั่งและทำไอ้สับปะรดกวนมั่งทำสับปะรดอบแห้งมั่งมันต้องอาศัยตั้งโรงงานด้วยมันจึงจะระบายออกมาได้
ก็เพื่อการแปรรูป
ครับแปรรูป
มุมมองของท่านในอนาคตว่าชาวจังหวัดนครพนมควรที่จะเตรียมตัว รับมือหรือเตรียมพร้อมยังไงกับ การไหลเข้าของประชากรหรือคนที่มากขึ้นนะครับ
ผมว่าพี่น้องจังหวัดนครพนมต้องเตรียมแล้วให้มันทัน เศรษฐกิจของจังหวัดนครพนมเพราะว่าปี2ปีนี้เศรษฐกิจนครพนมมันจะบูมมาก เพราะรถไฟทางเมืองลาวเขาก็จะมีทะลุไปทะเลแล้วและรถไฟจากบ้านไผ่ก็จะเตรียมมานครพนมแล้วและเขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนมก็จะบูมขึ้นมา เลยเฉพาะสร้างที่บขส.ที่ขนส่งใช่ไหมครับ
ครับ
ก็800กว่าล้านแล้วเขาก็เตรียมแล้วและอย่างหนึ่งนี่ ตรงนี้เป็นเตรียมตรงที่ว่าพื้นที่มันมีพร้อมอยู่แล้วและผมว่ามันโอกาสทองของพี่น้องจังหวัดนครพนม
เตรียมตัวให้พร้อม
ครับ
เตรียมรับมือ
ครับ
แล้วก็เตรียม ใช้ชีวิตกับนักท่องเที่ยวที่จะไหลเข้ามา
ครับครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการคมนาคม
ครับ
ในพื้นที่นี้จังหวัดนครพนมไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องของสนามบิน
ครับ
ท่าเรือแล้วก็รถไฟที่จะเข้ามา
ครับ ครับ
ก็มันจะช่วยอำนวยความสะดวก
ความเลยความสะดวกครบมาครบหมดนะครับมาบรรจงอยู่ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเลยนะครับ
สุดท้ายก็จะมารวมกันอยู่ที่ตรงจุดนี้เพื่อที่จะขนส่งออกไปได้ง่ายถ้าเทียบกับทางเขตเศรษฐกิจจังหวัดอื่นๆนะครับท่านอย่างนครพนมอย่างมุกดาหารหรือว่าจังหวัดอื่นๆตรงนี้ได้เปรียบอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ มุกดาหาร มีเปรียบมากครับเพราะว่ามุกดาหารเนี่ยนี้หาทำเลที่จะตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษก็ไม่รู้ได้หายังตอนก่อนนั้นยังหายังไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมก็ไม่ทราบว่าได้ยัง
ครับ
หาสถานที่เพื่อทำเขตเศรษฐกิจพิเศษใน <laughs> บางจังหวัดหายังไม่ได้นะ
ครับ
นี่นครพนมพร้อมแล้วเซ็นสัญญากันแล้วเพียงแต่ลงมือติดโควิดถ้าไม่ติดโควิดเขาลงแล้วฮะ
ครับ
และยิงหนึ่งรถไฟอะไรมาพร้อมในนี่
อืม
พวก ไอ้ที่นายทุนต่างๆก็จะไหลมานี่จะตั้งโรงงานที่นี่ครับส่งไปนี้ก็ใกล้ครับไม่ต้องไปขนจากกรุงเทพขนจากโน่นมาเหมือนกับผลไม้ไปขนจากจันทร์มามันก็ไกลนะครับแต่นครพนมนี่ปิดเราปลูกยังไงให้ผลมันดีเขาจากนี้ไปเราก็ทุนค่าใช้จ่ายไปอีกมาก
ครับ ธุรกิจที่จะเกิดขึ้นในเขตเศรษฐกิจพิเศษนะท่านมองว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหนยังไงบ้างครับที่จะมาลงทุนในนี้
ประเภทธุรกิจของเศรษฐกิจพิเศษผมว่าประเภทพวกโรงงานเพราะว่าเขาก็เตรียมจะมีโรงพยาบาลมีอะไรทุกอย่างนะครับเพราะว่า
ครับ
เขตเศรษฐกิจพิเศษนี่เพราะว่านครพนมนี่ดินฟ้าอากาศมันเอื้ออำนวยต่อ การสร้างโรงพยาบาลที่พักของคนแก่อะไรนี่เขาก็เตรียมการนะครับ
ครับ
และอย่างหนึ่งเราอยู่ใกล้นี่เวียดนามนี่บางเดี๋ยวนี้เขาเศรษฐกิจเขาก็ดีขึ้นใช่ไหมดีขึ้นแล้วคนมีเงินก็มีเขาก็อยากจะมาพักผ่อนหรือว่ามาอยู่ในเมืองไทยนี้ก็มี
ครับ ก็ อืม อ๋อ
หรือคนจีนก็เหมือนกัน
ครับ
หรือญี่ปุ่นก็เหมือนกัน นี่มันก็ใกล้ๆเขาก็อยากไปนี่
เพราะว่าที่แห่งนี้อยู่ในจุดที่ใกล้กับทางสปป.ลาวเวียดนาม
ครับ เวียดนาม
จีนตอนใต้
จีน ใต้
หรือสามารถที่จะข้ามท่าเรือไปทางออกทางญี่ปุ่นอะไรได้หมดเลย
ญี่ปุ่นอะไรได้ฮ่องกงอะไรก็ใกล้
ฮ่องกง
ครับ
นั่นหมายความว่าตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดี
ยุทธศาสตร์เหมาะที่สุดครับหมอ
สุดท้ายนี้อยากให้ท่านพูดถึงโครงการนี้หน่อยครับว่าเราจะต้องเตรียมตัวรับมือหรือเราจะมี ได้สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆจากโครงการนี้เกิดขึ้นบ้างครับ
โครงการนี้พวกผมก็ติดตามแล้วก็ ผลักดันอยู่ตลอดนะครับผมก็พูดในสภาอุตสาหกรรมของเรากับสมาชิกกับ รองประธานทุกคนผมบอกว่าพวกเราต้องเตรียมหนึ่ง ต้องมีทักษะต้องเพิ่มความรู้แล้วก็ต้องขยายการค้าไม่ใช่เพียงการค้าเมืองนครพนมเราส่งไปนี้ต่อไปเราต้องทำการค้าใหญ่กว่านี้อีกแล้วก็อีกหลายสิ่งที่เราต้องซื้อจะเอาจากจีนมาสิ่งของที่มาจากจีนมาเราดู เพราะในสภาอุตสาหกรรมเขามี รองประธานของผมมี 2-3 คนผล จัดส่งผลไม้ส่งไปจีนนะครับ
อืม
วันหนึ่งหลายสิบเที่ยวนะครับแต่ละคน
ครับ
แล้วก็ ผมก็แนะนำให้เขาไปหาดูสินค้าของจีนมีอะไรจะมาได้ หาเพื่อพัฒนาการค้าของเราไม่ใช่เพียงนครพนมเดี๋ยวนี้มันต้องการค้าทั่วไปแหละครับเวียดนามลาวแล้วก็จีน เป็นเดียวกันนะฮะมันจึงจะทันเหตุการณ์ไม่นั้นมันไม่ทันผลไม้ไปส่งไปเดี๋ยวต่อไปไม่ทันแล้ว
รวมถึงนักธุรกิจรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ๆก็ต้องเข้ามา
ครับรุ่นใหม่ครับ เขามาเพื่อครับ
ทดแทน แล้วก็สร้างประสบการณ์ต่อไป
สภาอุตสาหกรรมผมก็ยังตั้งรุ่นใหม่ขึ้นมา นักวิชาการแล้วก็นักศึกษาที่จบโลจิสติกจบทางนี้ทางนี้มารวมกันเขาระดมความคิด ผมก็เชิญที่ปรึกษาม.นครพนมที่ คณบดีสาขาต่างๆมาเป็นที่ปรึกษาเพื่อมีแนวคิดอย่างไรเราจะผลักดันมันไปทิศทางเดียวกัน
โอ้เรียกได้ว่าวันนี้ครบถ้วนได้ทั้งเรื่องราวที่น่าสนใจในภาคของอุตสาหกรรมวันนี้ต้องขอบคุณท่านเทียมศักดิ์เวียงศรีประเสริฐเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณคร
ครับ ครับ ครับผัมยินดีนะฮะ
บ เขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนมจะเป็นพื้นที่สำคัญในการเชื่อมโยงการค้าการลงทุนของประเทศสร้างรายได้มหาศาลอันจะเป็นการสร้างความสุขยกระดับสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชาวจังหวัดนครพนมต่อไปในอนาคต สุขที่สุดที่นครพนมนะครับ
ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับ